พวกเธอเขาว่าจะซื้อโทรศัพท์อะแต่ว่าไม่รู้ว่าระบบ Android กับ iOS มันต่างกันยังไง พวกเธอมีอะไรแนะนำไหมอะ
พอดีเลยเขาว่าอยากแนะนำเป็น iOS นะ เพราะว่าเนี่ยเครื่องมันสวยใช้งานง่าย การใช้งานก็ดี เครื่องลื่นความเสถียรดีด้วย
เราว่า Android ก็ดีเหมือนกันนะ ทั้งราคาถูกหาซื้ออุปกรณ์ได้ง่าย แบตอึดด้วย
แต่ iOS อะกล้องชัดแล้วก็สวยคุ้มค่ากับราคาด้วย
กล้อง Android ก็ชัดนะ ทั้งเครือข่ายดี 5G ด้วย
แต่เขาว่า iOS อะ
พวกเธอพอแล้ว งั้นเราไปฟังคลิปนี้เพื่อการตัดสินใจของเอเชียง่ายขึ้นดีกว่าไหม Android มีให้เลือกหลายรุ่นและหลากหลายกว่า เช่น Oppo Vivo Samsung เป็นต้น และยังมีรุ่นย่อยๆแตกออกไปอีก แต่ในส่วนของ iOS มีให้รุ่นแค่รุ่นเดียวก็คือ Apple Apple ก็มีรุ่นย่อยๆออกไปอีก แต่ไม่ได้มีให้เลือกหลากหลายเท่า Android
iOS ถือว่าเป็นระบบที่มีความปลอดภัยสูง เพราะการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเข้าถึงได้ยาก เพราะว่า iOS เนี่ยเป็นระบบปิด ข้อดีก็คือถูกโจมตีจากไวรัสแล้วก็การแฮ็กเนี่ยได้ยาก แต่ในส่วนของ Android เป็นระบบเปิดการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายกว่าทาง iOS ข้อเสียก็คือโดนแฮ็กแล้วก็โดนไวรัสได้ง่ายกว่า ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ผู้ใช้งานค่ะ ต้องระวังเองด้วยในส่วนนี้
iOS มีความจุของแบตเตอรี่น้อยกว่า Android iOS มีความจุถึง 1,000 กว่าถึง 3,000 ปลาย Android มีความจุอยู่ 3,000 กว่าถึง 6,000 กว่า เลยมีการทดลองเปรียบเทียบโดยการเปิดฟังก์ชันอื่นๆ พบว่า iOS มีความอึดเทียบเท่ากับ Android
การเชื่อมต่อเอาข้อมูลเข้าหรือออกจากมือถือ Android ทำได้ง่ายกว่า เพราะมีอิสระในการใช้งานมากกว่า iOS สมมติว่าเราจะโยนข้อมูลไปไว้ในคอมเราก็แค่เสียบสายแล้วก็โยนไฟล์ไปมาได้เลย แต่ถ้าเป็น iOS เสียบสายไปตรงๆ จะทำได้แค่ Copy ไฟล์ออกมาเท่านั้น อย่างอื่นไม่สามารถจัดการได้ เลยต้องผ่านตัวกลางหรือต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนนั่นเองค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องความเสถียรก็ต้องยกให้กับทาง iOS อยู่แล้วค่ะ เพราะว่า iOS เขาพัฒนามาโดยตรง ด้วยความที่ไม่ได้มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ จึงทำให้การพัฒนาซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เป็นไปได้ง่าย แต่ Android มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ จึงทำให้การพัฒนาความเสถียรเป็นไปได้ยาก และยังทำให้เครื่องค้างและช้าอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของราคานะคะก็ต้องยกให้ทาง Android ค่ะ เพราะว่า Android เนี่ยมีหลายยี่ห้อแล้วก็หลายรุ่นให้เลือกมากกว่าค่ะ เรทราคาเนี่ยก็เลยจะมีหลายราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นค่ะ
ต่างจากทาง iOS ที่มีเรทราคาเริ่มตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไป เมื่อรุ่นใหม่เปิดตัวรุ่นเก่าก็จะถูกปรับราคาต่ำลง ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการตกรุ่น เราซื้อช่วงนี้ก็ดีเช่นกันค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาในการเลือกซื้อได้เลย
ฟังคลิปนี้แล้วเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาในการเลือกซื้อได้เลย
ว่าจะเลือกระบบ iOS
หรือระบบ Android
วันนี้พวกเรา
วันนี้พวกเรา
พวกเรา
ขอตัว
ขอตัว
ขอตัวลา
ไปก่อน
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 นะคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย